หลังจากที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบกันไป และไม่ได้คุยกันเลยค่ะ สรุปแล้วความสัมพันธ์นี้กำลังจะเป็นยังไงต่อไป จะมีแนวโน้มได้กลับมาเคลียร์ใจเปิดใจคุยกัน ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือไม่ คนรักของคุณจะเอายังไงกับเส้นทางหัวใจนี้ต่อไป เราจะได้กันไปกันต่อหรือจะต้องพอแค่นี้จริง ๆ วันนี้แม่หมอมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด2กอง ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้นะคะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่1และนี่คือพลังงานของไพ่กองที่2ค่ะ ให้คุณลูกดวงเลือกกองหน้าไพ่ที่คุณมองว่าคุณชื่นชอบที่สุดนะเป็นไพ่ที่ใช่ที่สุด เห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกถูกดึงดูดนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราทำสมาธิและเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับ Energy พลังงานของไพ่กองที่1นะคะ เรามาดูกันนะคะท่านที่เลือกไพ่กองที่1นะความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบหายกันไปนี้จะเป็นยังไง จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจ หรือว่าเราควรจะต้อง move on จริงๆนะคะ พลังงานของไพ่กองนี้เป็นแบบองค์รวมนะคะคุณลูกดวงนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลยค่ะ ขอให้คุณลูกดวงทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมนะคะ เรามาดูกันนะคะ สรุปแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปแนวโน้มและทิศทางความสัมพันธ์อย่างไรค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ใบแรกค่ะ คุณได้พลังงานของไพ่5ดาบ ใบที่2ได้พลังงานของไพ่ Knight of Swords ใบที่3ได้ Energy พลังงานของ Two of Swords นะคะ และ1ใบสุดท้ายค่ะ ได้พลังงานของ Page of Cups นะคะ จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ แม่หมอมองเห็นว่านะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะอยู่ในจุดของการที่คุณทั้งคู่อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจหรือไม่สบายใจต่อกันนะคะ สังเกตจากไพ่พลังงาน5ดาบและ Knight of Swords ในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะห่างหายกันไปนะคะ 1 เกิดจากพลังงานของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน เรากับเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาคนนี้อาจจะเป็นคนมามาหายหายนะคะ ความสัมพันธ์หรือความรักในครั้งนี้อาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือมีบทสรุปต่อกันนะคะ ว่าเขาคิดหรือจะเอายังไงกับคุณกันแน่ หรือความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อไป อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขายังไม่มี status ไม่มีสถานะ หรือว่าอาจจะเป็นการทะเลาะกันรักๆเลิกๆประมาณนี้ก็ได้เนาะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะ อาจจะมีการงอนโกรธหรือน้อยใจกันมานะคะ ตั้งแต่ประมาณ 2-5 วันถึงสูงสุดในช่วง 2-5 สัปดาห์ไม่เกินนี้เนาะแม่หมอรู้สึกได้ว่าลึกๆแล้วว่ามันเหมือนกับจริงๆคุณลูกดวงก็อยากคุยกับเขา แต่มันเหมือนคุณอยากรอ คุณอยากรอให้เขาคิดอะไรบางอย่างได้ แล้วเป็นฝ่ายติดต่อกลับมาเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีการ Take-Action อะไรบางอย่างว่าในช่วงที่เหมือนไม่ได้หายไปจากเขาได้หายไปจากคุณเนาะไม่ได้คุยกันนะตัวของเขาอะอาจจะแบบเหมือน อาจจะเขาเรียกว่ายังไงเดียวอาจจะไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสนุกสนานร่าเริงอะไรแบบนี้มันเลยทำให้คุณอ่ะเหมือนไม่สามารถเดาอารมณ์ของเขาได้เลยนะคะ Page of Cups นะคะไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่เขาจะติดต่อกลับมาง้อคุณหรือมาพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณเองนะคะเมื่อเขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณประมาณนี้นะคะให้รอดูการติดต่อกลับมาของคนคนนี้ภายในช่วง6สัปดาห์ถึงไม่เกิน6เดือนหลังจากนี้ไปนะคะหรือเป็นอิทธิพลภายใต้เลข6นั่นเองนะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกันก็ได้นะหรืออาจจะเป็น energy พลังงานของชาวลัคนาราศี มิถุนตุลกุมนะคะชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะดังนั้นแม่หมอมองว่าคนคนนี้จะมีแนวโน้มในการติดต่อสื่อสารหรือกลับมาเองในช่วง6สัปดาห์ไม่เกินจากนี้นะคะหรือสูงสุดไม่เกิน6เดือนค่ะก็อยู่ที่ว่าคุณจะรอหรือไม่ยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณลูกดวงขอต้อนรับท่านที่เลือกพลังงานของไพ่กองที่2ค่ะเรามาดูกันนะคะคนที่เลือกไพ่น้องแมวมานี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะความรักความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อหรือต้องจบลงเลยนะคะทำไมเขาเงียบไปนิ่งไปในช่วงนี้นะเขายังอยากไปต่อกับเรามากน้อยแค่ไหนหรือเราควรที่จะ move on จริงๆจังๆนะคะพลังงานไพ่กองนี้เป็นแบบองค์รวมนะคะคุณลูกดวงดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงเลยอย่างที่ได้แจ้งไว้นะคะดังนั้นขอให้คุณดูไว้เป็นวิทยาทานอย่าเอาไปเครียดมากเกินนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานไพ่กองนี้มันตรงกับคุณตรงกับสถานการณ์ของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้หรือสำหรับใครอยากเจาะลึกเป็นดวงตัวเองจริงๆเป็นเรื่องราวของคุณกับเขาอยากให้ช่วยไพ่ช่วยเปิดทางและแนะนำนะคะความสัมพันธ์นี้เราควรรอหรือเราควร move on ทำไมเขาถึงหายไปมันเกิดอะไรขึ้นสอบถามรายละเอียดในการดูดวงตรงนี้เพิ่มเติมมาได้นะคะมาดูกันนะทำไมเขาถึงนิ่งเงียบหายไปนะคะเขากับคุณสรุปแล้วบทสรุปในความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นอย่างไรค่ะใบแรกนะคะได้ Queen of Cups ใบที่2นะคะได้พลังงานของ King of Cups ใบที่3นะคะได้พลังงานของ9เหรียญ ขออีก1ใบนะคะคุณลูกดวง โอ้และได้พลังงานของ3เหรียญค่ะ จากพลังงานไพ่ที่หยิบได้นะคะคุณได้พลังงานของไพ่ Queen of Cups King of Cups Nine of the Pentacle และ Three of the Pentacle ค่ะแม่หมอมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเอาตรงเลยนะคุณรักกันอยู่นะคุณยังมีใจให้แก่กันและกันแต่มันเหมือนการที่นิ่งเงียบไปตรงนี้มันเหมือนเป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกน้อยอกน้อยใจในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นตัวของคุณลูกดวงเองนะคะที่ค่อนข้างเป็นคนคิดมากขี้น้อยใจอยู่แล้วด้วยคุณอาจจะอยากได้รับความรักได้รับความสนใจจากคนรักคนคุยของคุณในขณะที่คนรักคนคุยของคุณเขาก็มองว่าเขาเองก็มีช่วงเวลาอารมณ์ที่อ่อนไหวเช่นกัน และจริงๆในช่วงที่ผ่านมาคุณลูกดวงเองก็เป็นคนหนึ่งที่เขาสนใจอยู่แล้วแต่ว่าคนรักของคุณอาจจะต้องการ ระยะเวลาความเงียบเนาะสำหรับการตัดสินใจที่จะคิดหรือวิเคราะห์ว่าจะเอายังไงดีเกี่ยวกับเรื่องการงานของเขาแม่หมอมองว่าคุณลูกดวงอาจจะกำลังคบอยู่กับคน introvert นะอาจจะเป็นคนที่เขารักคุณนะหรือรู้สึกดีกับคุณนั่นแหละแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะมี safe zone อาจจะมีพื้นที่ของการอยากอยู่กับตัวเองคนเดียวในช่วงหนึ่งหรืออาจจะสลับกันค่ะเป็นพลังงานของคุณลูกดวงเองก็ได้ที่ตัวของเราเองนั้นก็อาจจะต้องการพื้นที่ความเงียบต้องการใช้ระยะเวลาสำหรับการขบคิดในเรื่องต่างๆสิ่งต่างๆนะแม่หมอมองว่าคุณกับเขามีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันคุณกับเขาไม่สามารถแกะออกหรือแยกออกจากกันได้เนื่องจากได้ Three of the Pentacles เช่นคุณกับคนคนนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบเหมือนมีการเจอกันในที่ทำงานบางคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวร่วมกันบางคนอาจจะเป็นพลังงานของการที่เรามีครอบครัวมีบุตรหลานมีบริวารนะมีอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันมีเรื่องราวของธุรกิจที่ต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินการปันผลเป็นการที่แบบมันเหมือนอยู่ในแวดวงสังคมอะไรบางอย่างอะค่ะมันเลยทำให้ต้องมาพบมาเจอกันดังนั้นก็เลยมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยสำหรับแม่หมอนะไม่เลิกมันแค่แบบเหมือนเป็นช่วงที่นิ่งเงียบเพื่อไปเคลียร์เรื่องราวของตัวเองหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการพื้นที่ในเรื่องราวของความสงบในจิตใจอะไรก็เท่านั้นเลยอ่ะมันไม่ได้มีอะไรบางอย่างที่แบบเหมือนจะมาแยกคุณทั้งคู่ออกไปได้นะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่2ค่ะคนคนนี้จะมีแนวโน้มในการติดต่อกลับมาในช่วง1วันถึงไม่เกิน1สัปดาห์นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งติดต่อซึ่งกันและกันและได้กลับมาปรับความเข้าใจก็ได้จริงๆแล้วว่าคู่เนี้ยยังรักกันแม่หมอเห็นถึงพลังงานของความรักแม่หมอเห็นถึงพลังงานของการที่คุณทั้งคู่ยังมีใจให้แก่กันและกันและต้องกลับมาเพราะว่าทั้งคู่ยังมีอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบและเชื่อมโยงต่อกันอย่างเช่นเราเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันนะเรามีสังคมที่ทำงานที่เดียวกันเราเหมือนรู้จักกับพ่อแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปมาแล้วหรือเราทั้งคู่อ่ะมันเริ่มความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนพี่น้องมาก่อนมันก็เลยแบบ มันก็เลยอาจจะแบบเหมือนทำให้ตัวของคุณกับเขาแบบอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันในบางครั้งในบางช่วงเพราะว่าอาจจะติดในเรื่องของงานอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยสิ่งที่พูดไปอะค่ะมันเหมือนสังคมมันใกล้ชิดกันหรือว่าเรามีเหตุจำเป็นที่ต้องคุยกันอยู่แล้วนะคะถ้าคุณลูกดวงรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้เลยค่ะหรืออย่างที่ได้แจ้งไปใครอยากเจาะลึกดวงของตัวเองจริงๆเนาะเขาทำไมถึงหายไปจะกลับมาไหมความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงหรือหลังจากเขาบอกเลิกคุณไปแล้วเนี่ยความรักครั้งนี้จะมีแนวโน้มได้กลับมาสูงมากน้อยแค่ไหนใครอยากเล่าอะไรหรือใครอยากระบายเกี่ยวกับความทุกข์ใจเรื่องราวส่วนตัวอยากเปิดไพ่แบบเจาะลึกคุยกับแม่หมอแบบ Exclusive นะคะให้ไพ่นำทางก็สามารถจองคิวแบบโทรเข้ามาได้เลยค่ะจะมีคิวว่างตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นแนะนำจองล่วงหน้า1วันได้เลยนะคะยังไงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสามารถได้กลับมาเคลียร์ใจกับคนรักของคุณได้ค่ะ